สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับครอบวิชาคาเฟ่นะอยู่กับบรรยากาศการชงวิธีการทําเครื่องดื่มต่ตางๆจากทางร้านนะครับย,ย้อยสวัสดีครับวันนี้พี่อ้อยชวนมาให้สูตรนะครับอะไรที่ใครใครออกบ่อยๆอ่านาน,น,น,นะครับเดี๋ยวเราก็เป็นนมสดปีโป้ปะ อ๋อเมนูที่ทําแบบว่าขายดีช่วงตะกี้ใช่ไหมครับใช่ที่แบบว่าลนมสดปีโป้ใช่ใช่<อ>ช่วงตะกี้ขายแบบว่าปริมาณเยอะมากนมสด People, ปีโป้ปั่นหลานพี่อ้อยอากาศมันร้อนด้วยเนาะพี่อ้อยเนาะฮะลูกค้าอร่อยนะโอเคเอะไรไหมอะไรค่ะอนะไรเนาะไม่ได้ทําคลิปสูตรแบบนี้นานมากแล้วพี่อ้อยผมก็ไม่รู้เรจาจะอธิบายยังไงนะเดี๋ยวให้พี่อ้อยอธิบายเลยอะไที่แบบว่าฮอดทิพย์เนาะเดี๋ยวพี่อ้อยจะมาบอกสูตรโอเค มาเลยครับพี่อ้อยนมสดปีโป้ปัน่นอันนี้ใช้นมสดพัชไรนะคะนมสดมจิฝาสีน้ำเงินนะคะใส่ลงไปเลยร้อยห้าสิบมลนี่ร้อยห้าสิบมลนะครับนี่นะคะร้150อยห้าสิบมลอนี้เราก็ใส่นมข้นเข้าไปเลยนะคะที่รายพี่อ้อยใส่ 45 ml จึ๊บๆนี่แหละด้าน45อื้อ45 ml แล้วก็นําเชื่อม 2, 2. ะะอจึ๊ก1 2นล้วก็ควาจึ๊กนี่ก็ประมาณ20 ml ประมาณ15-20 ml ครับผสมเข้าไปเลยนะครันให้เข้ากันทุกทีนึง แล้วก็ใส่นมจืดตัวนี้นะคะลงไปให้ถึง8ออนเลยจบเพิ่มความมนันความมันให้ถึง8ออนเรามาเตรียมปีโป้กันปีโของหน้าร้านพี่อ้อยเลยอยากได้สีอะไรสีไหนเลือกเลยนะคะปีโป้พี่อ้อยก็จะใส่ประมาณนี้ ถ้าอยากแบบเป็นสีหน่อยก็เอาเป็นสีแดงสีสีม่วงสีเขียวเยอะๆอะไรเงี้ยก็จะโอเคเลยแต่พี่ว่าจะแนะนำว่าไม่ให้ใส่สีซ้ำกันเนาะใช่อพี่วานสีขาวสีขาวใสๆลดลิ้นจี่คัดออกเลยไม่ใส่เนาะใช่ไม่มีสีสีขาวเราจะใส่ลิ้นจี่กินเองอันนี้ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะเอียงไปเลยโอเค แล้วใส่น้ำแข็งน้ำแข็งคุน่นแก้วเบาๆนะคะที่ร้านที่เราจะใส่ผงปั่นนะคะเพื่อผงปั่นนี้มีประโยชน์อะไรหนึ่งทำให้ไม่แยกชั้นถ้ามีส่วนผสมของนมนมมันจะไม่แยกชั้นสองคือเนื้อมันจะเนียนเนื้อจะเนียน มันจะทําให้ไม่ละลายง่ายด้วยนะคะเราก็ใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะอันนี้ใส่ก็ดีไม่ใส่ก็ได้นะคะสูตรนี้ไม่ใส่ก็อร่อยไม่ใส่ก็อร่อยะะปั่นนมให้แหลกก่อนนะคะเอยปน,น้ำแข็งให้แหลกก่อนนะคะ หมุนคายดูไหมนะเนาะเร่งเป็นเสียงเครื่องมอเตอร์ไซค์เลยเครื่องฝันย่อยอนนแล้วค่ากปีโป้ People, ถ้าเราเราก็บีบไปเลยนะคะถ้ามือไม่แรงมากก็ใช้มีดกรีกเอาค่อยบีบเย้ยแต่มันบีบง่ายใช่ไหมพี่ย้ยยอยออกแรงนิดนึงน ใส่ลงไปเลยแล้วก็นิดนึงนะคะให้มันนี่นี่สองจ๊กพอเนาะปีโป้สี่ชิ้นนะครับสี่ <4 S 1> ชิ้นค <Okay, S 2> ้าสีมาโอ้โหกลิ่นหอมมันก็จะเนียนพอดีนะคะมันก็จะแบบว่าพอดีเลยกลิ่นหอมเป็นผลไม้รวมมาเลยทีอ่อ้อย N ี C มันจะสวยอ๋อกระแสบเนาะ มีเป็นชิ้นๆให้ด้วยนะครับเรามีปั่นละเอียดมากเนาะใช่ค่ะก็ใส่ปีโป้เข้าไปก็ปั่นสองปล๊บนะครับส,สวยมากที่ร้านพี่อ้อยสามสิบห้าบาทนะคะเพราะว่านมสดปกติเราก็ขายสาบบาทเนาะเพิ่มปีโป้ห้าบาทมันก็เลยเป็นสามสิบห้าเดี๋ยวพี่อ้อยให้อีกสูตรหนึ่งสำหรับคนที่ไม่อยู่อยู่ไกลแล้วซื้อนมนมตอนนี้ลําบาก แล้วก็เป็นของนมสดเลยนะคะนมผงนมสดแตกต่างยังไงครับพี่อ้อยระหว่างนมสดนุ่นแล้วก็ผงนมสดต่างเลยค่ะคืออันนี้มันก็คือนมสดอันนี้มันก็คือนมนมผงเวลาอยู่ไกลแล้วต้องต้องอยังไงอ๋อต้องต้องต้องใส่นนผง <ม S 2> แบบนั้นเก็บง,ง่ายเก็บไ,ได้นานเก็บง,ง่ายอันนี้หาซื้อยากแปบ๊บเดียวหมดอายุอ๋อโอเคสําหรับคนที่อยู่ไกลก็คือหาซื้อง่าย แล้วก็เก็บได้นานโอเค okay. เดี๋ยวแล้วมีสูตรผงให้ด้วยนะครับใช้สะดวกโอเคว้าวเราใส่น้ำลงไปก่อนนะคะัอันนี้นลมแรงน้ำร้อนน้ำร้อนหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยมลีเอยให้พี่พดูหน่อยหนึ่งร้อยมลนะครับมี เราอาจจะเริงยงเลยนะคะใช้งานที่ <laughs> ใช้มานาน,าน,านแล้วก็นมสดเรานี้นะคะนมผงเนี่ยสองช้อนตวงตัวนี้นะคะครับใส่ไปเลยสองแล้วก็คอฟฟี่เม e หนึ่งช้อนคุณ ตำตัวนี้นะคะคนให้ละลายนิดนึงจากนั้นน้ำตาลหนึ่งช้อนพูนนิดนึงทำไมพี่ออยถึงเลือกถึงเลือกใช้น้ำตาลกับเมนูนี้เพราะว่าน้ำตัวนี้มันร้อนอถ้าเราใส่น้ำเชื่อมมันจะยิ่งน้ำไปน้ำแล้วเวลาปัดมันจะ มันจะเหลวไปนะคะเรา <ไป S 2> กร็กใช้น้ำตาลแทนแล้วก็นมข <45 ml. S 2> ้น45ค่ะ45 m l 45 m l นมข้นหวานแล้วก็นี่ค่ะนมจืดนมจืด ใส่ให้ถึง200มบแค่นี้เองนะคะอืแล้วก็เรียบร้อยก็ปั่นเดี๋ยวเพื่อให้รล้างโถสักครู่นะแล้วนะคะส่วนผสมเราเสร็จรลลแล้วเราก็เทลงไปเบิ๊บเราก็ใส่น้ำแข็งเต็มแก้วคู่เดิมนะ เมนดิคังปถ้าใครไม่มีผงปันน่นก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับอร่อยเหมือนเดิมนะครับแต่พ,พี่อ้อยจะใส่เพื่อแบบว่าไม่ให้น้ํากับเครื่องผสมแยกชั้นกันนะครับปัน ที่สองนี้เหมาะกับคนที่แบบว่าขายตามหมู่บ้านขายอะไรอย่างนี้เนาะแล้วทีนี้เราหาซื้ออุปกรณ์ที่เป็นแบบว่าเป็นพวกนมสดหมดอายุเร็วลาําบากนี้นะคะเราก็ใช้เป็นของที่แบบว่าเก็บได้นานเก็บง่ายเก็บได้นานก็คือน,นมสดชนิดผงเนาะใช่ค่ะก็คือน,นมผงแล้วก็ปั่นนิดนึงเหมือนเดิมตัวนี้ขายสามสิบบาทก็ได้นะคะ พราะต้นทุนเป็นนมผงนี้ก็จะน้อยน้อยกว่านี้นะแห่เห็นไนหะน่าอร่อยเหมือนกันนะคะบอกเลยนมผงก็หอมเหมือนกันหอมครับหอมดูหน่าทานเหมือนกันเลยพี่อ้อยระหว่างนมผงแล้วก็แบบนมชนิดน้ำนะน่าอร่อยเหมือนกัน โอ้โหสวยงามดูใกล้ๆนะแทบหาความต่างไม่เจอเนาะใช่แต่ว่าจะต่างกันที่รสชาตินิดนึงอันนี้ก็จะเป็นนมสดนี่ก็จะนวนกว่านิดนึงแต่ว่าก็อร่อยเหมือนกันค่ะครับสองสูตนี้สสูตรครับด้านขวามือจะเป็นนมสดเลยนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายเป็นนมสดชนิดผงนะครับมีย่อยให้สองสูตรเลยนะครับสูตรแก้วยี่สิองอนนะครับส,รสวยๆเลยนะะ อันนี้เป็นสูตรหวานพอดีนะคะช่วงนี้ร้านพี่อ้อยกำลังฮิตนะเมนูนี้พี่อ้อยก็เลยช,ชวนให้มาแบบว่าแบ่งปันสูตรให้ท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับถ้าร,ร้านพี่อ้อยตัวไหนขายดีแล้วก็ลูกค้าสั่งเบ่อยปุพี่อ้อยจะมาแบ,บ่งปันสูตรนะคะครับโอเคอเสร็จแล้วนะครับนี่เมนูปั่นง่ายๆนะครับเป็นเมนูทานเบาๆชิวๆนะครับครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามร้านพี่อ้อยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชม รักในร้านพี่อ้อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ